การเก็บพับผ้าขนหนูที่ใช้แล้วอย่างระมัดระวังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำในโรงแรมเพราะมันไม่ได้ช่วยเลย กฎทั่วไปก็คือทิ้งมันไว้ที่ใดที่หนึ่งเช่นพื้นห้องน้ำหรือในอ่างอาบน้ำพนักงานจะเห็นว่าต้องเปลี่ยนผ้าขนหนูถ้าหากคุณเก็บและพับไว้อย่างดีพนักงานอาจจะเข้าใจผิดและปล่อยมันทิ้งไว้แบบนั้นโดยคิดว่ามันยังใหม่อยู่ คุณไปเที่ยวอย่างประหยัดและได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างไปทำอาหารที่โรงแรมด้วย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ถ้าที่นั่นมีปลั๊กไฟแค่ที่เดียวและคุณต้องการต้มไข่ในกาต้มน้ำไฟฟ้าของคุณ อย่าเลยดีกว่า อย่างแรก คุณไม่มีทางรู้ว่าเต้ารับมีความจุเท่าใด มันอาจถึงขั้นทำให้สัญญาณเตือนไฟไหม้ของโรงแรมดังได้เลยดังนั้นเลือกซื้อแซนด์วิชกินน่าจะดีกว่านะแต่ก็แน่นอนว่าคุณสามารถต้มน้ำสำหรับมาม่าได้แต่ถ้าคุณรู้สึกอยากกินขนมปังกรอบที่สดใหม่อย่าใช้เตารีดทำนะมันฟังดูบ้าแต่บางคนเคยลองอุ่นพิซซ่าแช่แข็งด้วยเครื่องเป่าผมมาแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ พวกเขาต้องไปหาโรงแรมอื่นและเข้าร้านอาหารจริงๆแทนไงล่ะ ให้จองโรงแรมที่รวมอาหารเช้าเสมอโดยปกติแล้วการไปกินอาหารเช้าที่ร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงจะมีราคาแพงกว่าและอีกทั้งส่วนมากคุณก็ไม่รู้จะไปไหนดีด้วยดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเลือกกินบุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมที่มีทั้งกาแฟชีสแฮมขนมปังปิ้งผลไม้และถ้าหากคุณกินเยอะคุณก็จะอิ่มไปจนถึงมื้อกลางวันเลยล่ะ บางครั้งห้องในโรงแรมก็ใหญ่กว่าที่คุณคาดคิดไว้หากมีสองเตียงแต่คุณเดินทางคนเดียว คุณอาจจะไม่ต้องใช้ทั้งสองเตียงเพื่อเพิ่มงานที่ไม่จำเป็นมากมายให้กับพนักงานของโรงแรมก็ได้ แม้บริการ room service จะรวมถึงการทำความสะอาดแต่มันก็เป็นสิ่งสุภาพที่จะจัดระเบียบรักษาความสะอาดก่อนออกจากโรงแรมเก็บกระดาษที่วางอยู่รอบๆเช็ดกาแฟที่คุณทำหกลงพื้นแต่ไม่ต้องเก็บเตียงนะเพราะไม่ว่ายังไงพนักงานก็จะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอยู่แล้วนอกจากนี้หากคุณเก็บที่นอนทันทีหลังจากตื่นมันจะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมมืดๆแสนน่ารักให้กับไรฝุ่นตัวเล็กๆใช่แมลงอาจจะเป็นปัญหาตัวจริงเลยล่ะแม้แต่โรงแรมที่ดีที่สุดที่มีพนักงานที่ดีที่สุดก็ยังสู้เจ้าตัวเล็กๆพวกนี้ไม่ได้อย่างแรกวางกระเป๋าของคุณลงไปในอ่างอาบน้ำซึ่งเป็นจุดที่สะอาดที่สุดในห้องจากนั้นตรวจสอบสถานที่ดูว่ามีแมลงหรือเปล่าหากคุณไม่เห็นว่ามีก็ค่อยเริ่มเปิดกระเป๋าเดินทาง โอเคไม่มีแมลงแล้วแล้วเชื้อราล่ะวิธีทำให้เกิดเชื้อราในห้องพักของโรงแรมที่ง่ายที่สุดก็คือตอนที่คุณโยนผ้าขนหนูเปียกลงบนเตียงและออกไปข้างนอกทั้งวันคุณอาจจะกลับมาในห้องแล้วได้กลิ่นที่น่าสนใจแทนนะ หากคุณต้องเดินทางบ่อยและวางแผนที่จะใช้โรงแรมในเครือเดียวกันมากกว่าหนึ่งครั้งอย่าพยายามหลอกให้โรงแรมคิดว่าคุณไม่ได้ดื่มน้ำอัดลมจากตู้เย็นเลยใช่น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องอาจจะทำให้คุณเสียเงินเป็นสองเท่าจากที่เคยจ่ายที่ปั๊มแต่คุณคงไม่อยากถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อของคนที่ทำตัวไม่ดีของโรงแรมหรอก เรื่องนี้อาจจะฟังดูตลก แต่ก็นั่นแหละ มันไม่ควรมีใครต้มถุงเท้าหรือเสื้อผ้าอื่นๆในกาต้มน้ำที่อยู่ในห้องพักของโรงแรม ผู้จัดการโรงแรมบางคนอ้างว่าเคยเห็นมันเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นคุณควรส่งเสื้อผ้าของคุณไปให้พนักงานทำความสะอาดของโรงแรมจะดีกว่านะ หากคุณชอบนอนบนหมอนหนาๆ ให้ขอหมอนเพิ่มที่แผนกต้อนรับ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะเอาหมอนจากโซฟามาใช้เด็ดขาด มันมีโอกาสที่จะไม่เคยถูกล้างเลย การกล่าวขอบคุณเป็นเรื่องสุภาพเสมอ แต่การให้ทิปด้วยจะดีกว่านะ การให้ทิป room service วันสุดท้ายของการเข้าพักเป็นเรื่องไม่สุภาพ เพราะคนทำความสะอาดห้องของคุณอาจจะไม่ใช่คนเดิม ดังนั้นการให้ทิปวันสุดท้ายค่อนข้างจะไม่ยุติธรรม หากคุณตัดสินใจที่จะให้ทิปในวันสุดท้ายจริงๆ ให้ทิ้งข้อความเอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะได้เอาไปแบ่งกัน นอกจากนี้คุณยังสามารถให้ทิปพนักงานจอดรถตอนที่คุณลงจากรถและรับรถได้อีกด้วย และโดยทั่วไปอย่าอายที่จะให้ทิปพนักงานเปิดประตูและพนักงานยกกระเป๋า ทิปน้อยๆพวกนี้มักจะนำมารวมกัน และทำให้พวกเขารู้สึกขอบคุณเงินสดที่เพิ่มขึ้นได้ การนำสิ่งของที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้จากห้องพักของโรงแรมเป็นของที่ระลึกถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างมาก แต่คุณก็สามารถหยิบแชมพู ครีมนวด โลชั่น สบู่ หวี ชุดเย็บผ้าได้ สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ในกรณีฉุกเฉิน และการทิ้งผ้าขนหนู แก้ว และจานไว้ที่โรงแรมจะดีกว่านะ หากห้องของคุณมีเสื้อคลุมอาบน้ำที่คุณใฝ่ฝัน คุณสามารถไปที่แผนกต้อนรับได้เสมอเพื่อถามว่าสามารถซื้อได้ไหม หากคุณพยายามนำพวกมันกลับไปด้วยโดยไม่ขออนุญาต มันจะมีโอกาสที่บัตรเครดิตของคุณถูกเรียกเก็บเงินในภายหลัง อย่างไรก็ตาม อย่าตากผ้าเช็ดตัวของโรงแรมที่ระเบียงล่ะ คุณอาจจะจบลงด้วยการบอกลาผ้าผืนใดผืนหนึ่งเพราะลมพัดมันไป หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเพื่อนบ้านที่น่าสงสัยก็ได้นะ และคุณก็จะต้องเป็นคนจ่ายเงิน แม้มันจะเป็นแค่ผ้าขนหนูสีขาวธรรมดา แต่ราคานั้นแพงมากเลยล่ะ อย่าอายเกินไปที่จะโทรไปแผนกต้อนรับและขอเช็คเอาท์ล่วงเวลา นี่อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับโรงแรม แต่มันก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกับคุณได้เลยนะ โรงแรมต่างทราบดีว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะเลือกโรงแรมเหล่านี้อีก หรือให้ทิปงามๆหากพวกเขาให้เวลาคุณใช้ห้องเพิ่มอีก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ได้ก็นะ อย่างน้อยคุณก็พยายามแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำเพื่อช่วยพนักงานเมื่อออกจากห้องได้ก็คือการระบายอากาศให้ห้อง ขั้นตอนที่คุณคิดว่าเล็กๆนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาต้องใช้เวลามากที่สุด และพวกเขายังต้องทำความสะอาดห้องอย่างเร่งรีบ เพียงแค่เปิดหน้าต่างทิ้งไว้เพื่อให้ห้องสดชื่นขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าข้างนอกร้อนมาก คุณก็สามารถเปิดแอร์ทิ้งไว้ได้ เพียงแค่อย่าทำทั้งสองอย่างพร้อมกันก็พอ วางรีโมททีวีบนโต๊ะเขียนหนังสือ แล้ววางมีดไว้บนโต๊ะกินข้าว เลื่อนเก้าอี้ทั้งหมดกลับเข้าที่เดิม สิ่งพวกนี้เป็นการช่วยประหยัดเวลาการทำความสะอาดได้มาก ซึ่งพนักงานก็เร่งรีบอยู่แล้ว ลองนึกภาพทำความสะอาดหลายร้อยห้องทุกวันดูสิ อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และมันโอเคถ้าคุณเผลอทำแก้วหล่นแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่อย่าพยายามหนีไป ให้โทรหาแผนกต้อนรับ พวกเขาอาจจะไม่เรียกเก็บเงินจากคุณสำหรับอุบัติเหตุเล็กน้อยนี้ ไม่งั้นฝ่ายจัดการอาจจะคิดว่าพนักงานทำความสะอาดเป็นคนทำ และอาจให้พวกเขาจ่ายเงินทดแทน อย่าปฏิเสธโอกาสที่จะเข้าร่วมโปรแกรมรางวัลของโรงแรม โดยปกติแล้วมันจะฟรี และคุณสามารถรับได้หลังจากเข้าพักครั้งแรก หากคุณเดินทางบ่อย ลองเลือกโรงแรมในเครือขนาดใหญ่ที่ให้โบนัสทุกครั้งที่คุณจอง คุณอาจจะได้ห้องสวีท ได้ ไวไฟ ที่ดีขึ้น บัตรเข้าฟิตเนส หรือแม้แต่นอนพักฟรี ระวังไอน้ำจากการอาบน้ำ หากคุณปล่อยให้ไอน้ำทั้งหมดเข้าไปในห้องโดยบังเอิญ คุณอาจจะทำให้สัญญาณไฟไหม้ของโรงแรมดังได้ พวกมันตรวจจับไวเป็นพิเศษเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ดังนั้น คราวหน้า หากต้องการทำอะไรที่ทำให้เกิดไอน้ำ อย่าลืมเช็คให้แน่ใจว่าปิดประตูดีแล้ว หากคุณเดินทางพร้อมสัตว์เลี้ยง ให้แจ้งกับโรงแรมล่วงหน้าก่อน นโยบายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละโรงแรม แต่หากคุณมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่ปกติทั่วไป ให้ตรวจเช็คกับโรงแรมให้ดี โรงแรมอาจจะเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง แต่คุณก็อาจจะไม่สามารถเอานกยูงไปพักด้วยได้ หากทางโรงแรมไม่อนุญาต พวกเขามักจะบอกคุณให้ไปโรงแรมอื่นที่อยู่ใกล้ๆแทน การพยายามซ่อนเพื่อนขนฟูตัวน้อยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย สุนัขสามารถส่งเสียงดังได้ แมวก็เช่นกัน นกยูงก็ด้วย และคุณก็จะถูกปรับอย่างหนักหากพนักงานจับได้ มารยาทในการจองโรงแรมค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเป็นมา คุณเคยต้องยืนยันการเข้าพักที่โรงแรมบางแห่งด้วยการเขียนจดหมาย ทุกวันนี้เพียงแค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีข้อมูลการจองทั้งหมดในโทรศัพท์ของคุณ ก็จะทำให้พนักงานต้อนรับมีความสุขแล้ว เพราะหากเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ ก็อาจจะมีคนเช็คอินหลายร้อยคนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พนักงานต้อนรับมักยุ่งมากๆ ในการจัดการกับแขก รับส่งงาน กิจกรรม เหตุฉุกเฉิน มีฝูงนกยูงที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งผ่านล็อบบี้ และอื่นๆอีกมากมาย ผมขอแนะนำนะ อย่ารบกวนพวกเขาด้วยคำถามเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะมีเลย ให้คุณลองตรวจดูหนังสือเล่มเล็กๆที่ปกติจะอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ส่วนมากคำตอบก็จะอยู่ในนั้น ขอให้เป็นทริปที่ดีนะครับ รักษาตัวเองด้วยล่ะ